จะมีใครเขี่ยผักให้หรือเปล่ารอบนี้ก็ไม่รู้ ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
แล้วพี่ต้องไปร้องเพลงไหม
กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
กับเบส
พี่เลี้ยงหนูไหวปะ
เลี้ยงได้ทั้งชีวิตนั่นแหละ
ไม่มีใครเขี่ยผักเลยรอบเนี้ย
มี
ฉันรักเขา ฉันรักเขา อย่าบอกใครนะ เออ
หืม
แล้วเขารักแม่เปล่า
เขารักฉันสิลูกรักนะตรงลูกรัก
พี่ตรงรักใคร
หืม
ลูกรัก
รัก
ดูสิ เห็นไหม